สวัสดีครับ วันนี้มาคุยกันเรื่องเล็กเบาๆเล็กๆน้อยๆนะฮะ อันนี้เป็นกรณีศึกษาเลยนะครับ เรื่องสาย นะฮะFC รายนี้ แกใส่สายลักษณะนี้นะฮะตัวนี้คือรุ่น 03 0300 03 0320 อะไรประมาณนี้นะฮะ รุ่นนี้สังเกตข้อแตกต่างกับ Luminox ทั่วไปก็คือ บนขอบ bezel จะเป็นพรายน้ำไม่ได้เป็นลิเธียมนะฮะ ก็หลุดได้แตกได้เหมือนกัน ทำได้นะครับตัวที่หลุดตัวนี้นะฮะถ้าของใครหลุด จุดที่2ก็คือลิเธียมของเจ้ารุ่นนี้ ตัวเข็มเนี่ยจะไม่แตกต่าง นะฮะแต่ว่าแตกต่างที่ตัวเข็มวิเขาจะเป็นเข็มธรรมดาไม่มีลิเธียม และก็ลิเธียมตามจุดเนี่ยเขาจะมีแค่6จุดก็คือ2 4 6 8 10 12รุ่นนี้ก็ ประมาณว่าคือรุ่นประหยัดนั่นแหละ นะครับขนาดของตัวสายนะฮะขาสายเนี่ยมันจะห่างกัน22มิล ของลูกค้าแกจะใช้สายเป็นโลหะ นะฮะเป็นโลหะ ซึ่งปกติจะไม่ค่อยแนะนำให้เอาสายโลหะไปใส่กับตัวเรือนคาร์บอน เนื่องจากสายโลหะมันแข็งกว่าเมื่อมีการขยับตัว ก็ลักษณะจะที่เราเรียกกันว่ากัดสายกันนั่นแหละกินสายกัน ก็คือตัวอันวัสดุที่แข็งกว่าก็จะ ทำให้วัสดุที่อ่อนกว่านะ สึก นะครับ ถ้าใส่เจ้าสายตัวสายเหล็กลงไปแล้วเนี่ย สายจะหนักกว่าตัวเรือนทันทีนะฮะมันก็แป่งๆดีเวลาใส่ ทีนี้ถ้าลูกค้าอยากได้สายคาร์บอนล่ะทำยังไง รุ่นนี้ต้องบอกเลยว่าสายคาร์บอนไม่มีนะครับของ Luminox ว่าคาร์บอนเป็น23และ24นะฮะตัวนี้ครับสังเกตนะฮะอันนี้คือสายคาร์บอนเบอร์23นะฮะซึ่งใส่กับพวก Color Mark ทั่วไป นาฬิการุ่นของ Luminox ที่ไม่สามารถใส่สายคาร์บอนได้ก็คือเรือนผู้หญิงตระกูล7 7050แล้วก็ตระกูล3 3001กลุ่ม 3,000 แล้วก็กลุ่ม03นี่แหละ เห็นไหมฮะ วางไม่ลงยังไงก็ไม่ลงติด แต่ให้สังเกตอีกด้านหนึ่งนะฮะ สังเกตอีกด้านหนึ่ง ตัวนี้ก็เป็นคาร์บอนแท้เหมือนกันแต่ทำไมวางลงไปได้ ทำไมวางลงไปได้ สามารถทำได้ครับก็ผมทำได้นี่แหละ เราแต่งสายนะฮะแต่งสาย แต่งก็คือ ทำให้สายด้านข้างตัวนี้ ลดลง1มิลก็ข้างละครึ่งมิล นะครับแต่มีทริคหนึ่งที่ผมไม่บอกก็คือ ไม่ใช่ว่าคุณแค่ตะไบตรงนี้แล้วจบกันแล้วก็ใส่สายนะฮะ อันนั้นอันตรายเลยนะครับเพราะว่า ถ้าคุณแค่แต่งสายไป สายคาร์บอน เขาจะต้องมีการบากล่อง เห็นไหมฮะบากล่องเพื่อการที่จะ ถอดสายออกใส่สายเข้าต้องมีตัวนี้นะฮะถ้าเราแต่งสายเราขัดไปแล้วเจ้าตัวล่องบากสายตัวนี้ก็จะหายไปด้วย ทีนี้แหละการจะถอดสายเนี่ยลำบากเลย นะลำบากเลยผมก็ไม่รู้ว่าจะถอดยังไงแต่ของผมถอดได้นะฮะ สังเกตนะครับถอดได้เดี๋ยวจะลองให้ดูนะฮะ มองไม่เห็น นี่ครับออกแล้ว นะฮะ ก็ต้องระวังให้ดีแล้วกันใครคิดว่าจะทำบ้าง ก็คุณต้องมีเทคนิคแหละก็เป็นเทคนิคเฉพาะตัว ลอกเลียนแบบได้ไม่ได้ห้าม นะครับ เดี๋ยวเราใส่ให้เรียบร้อยทั้งหมดเลยแล้วเรามาดูว่าเป็นยังไง มีการตัดขนาดผมต้องตัดสายด้วยนะฮะต้องตัดสายให้ลูกค้าด้วย นี่นะฮะรุ่นนี้ สักครู่ครับ ร้อยแล้วครับ เนี่ยสังเกตนะฮะ เดี๋ยวดับไฟนิดนึง สังเกตนะครับขยับได้นะฮะสายขยับได้ ไม่ต้องห่วง ถอดได้เกิดอยากจะเปลี่ยนสายยางกลับไปเหมือนเดิมก็ทำได้ นะฮะ ก็เหลือแต่แค่เพียงแค่ ตัดสายให้ยาว เท่ากับ สายเหล็กที่เขา ที่ FC เขาส่งมาให้ เท่านั้นเอง นะฮะวิธีการ อย่างเช่นในบางกรณีนะฮะคือลูกค้า ติด เอาสายติดมาลักษณะนี้แล้วบอกว่าช่วยเปลี่ยนสายให้หน่อยแล้วตัดให้เท่าตัวนี้ ช่างแต่ละคนก็มีเทคนิคในการทำกันนะฮะบางคนก็กางสายออกมาแล้วก็เอาไม้บรรทัดวัด แล้วพอใส่เข้าไปแล้วก็จำตัวเลขเอาไว้แล้วก็กางออกมาก็วัดตามให้เหมือนเดิม บางคนก็ใช้วิธีเอาเชือก คล้อง บางคนก็ใช้วิธีใส่ข้อมือ เอาของเดิมใส่ข้อมือก่อนแล้วจำเลยว่ามันอยู่ตรงจุดไหนของข้อมือของเรา ตัวนี้ผมก็ใช้วิธี วางบนข้อมือนั่นแหละ แล้วเดี๋ยวผมก็ถอดสาย นะครับก็เรียบร้อยไม่มีอะไรแล้วฮะ ใครสนใจอยากจะ แต่งสายเพื่อใส่กับนาฬิกาที่เรือนโปรด แล้วมันหาสายคาร์บอนไม่ได้ก็ติดต่อมาได้ครับ นะก็คิดราคาตามราคาสายนั่นแหละครับไม่ได้คิดราคาค่าแรงในการทำ นะฮะ ก็สวัสดีครับคงหมดเท่านี้